มาสูงขาเล็กไทยเขาขาดตอนปากปลายแปดไหนคะเนาะเอาขาดตอนปากปลายแปดไนไหนเขาขาดอะไรเป็นตอนฝึกหรือด้วยจอมกันเก้ียงเก่าค่ะตออาตาก็แอแกไม่เอแกตาแก่ไหนคะเนาะตาแก่เป็นพอเท่าแก่ในก็ยังเก่าค่ะออีอีตอโอตโตไม่โทสนใจไม่โทโต อีโตโ้ในครับเนาะในเบอร์นเอาอีโตโ้ในครับวันนี้นนต่ออาตะกอโอโกไมโทโกกอโอโกไมโทโกตะโกในครับเนาะตะโกในคณะนวินะคะมาแทงค่ะไก่แจ้คาร์เล่โฮมโตมันปันห้ามเลยฮฮมโตค้าเนี่ยฮมโตปันครับเนาะกำกลมหม้อโฮมโตในครับเนาะ กอไอไก่ไม้เอกไก่จอแอแจไมไหมโทแจ้ไก่แจ้ก่อแอแกไม้โทแก่ขอไอไข่แก้ไขไก่แจ้แก้ไขไก่แจ้ก็ไก่เจีนั่นค่ะน้อได้ห้องแก้ไขในป่องว่าแก้ไขแกลิดแก้ไขนั่นค่ะนอกอไอไก่ไม้เอกไก่ตอเอียเตียไหมโทเตียไก่เตียปอกว่าไก่ป๊อกบอเอียเปียไหมโทเบียดออาดาเบียดําเบียดําในปไปคู่ค่ะ จอจาจอไอไดไหมโทรได้จําได้มือเตรียมได้เตรียมมาจําได้แต่ว่าพอรัดความในไทยเขาได้ออกเสียงยาวขนาดไหนจาได้ในนั้นเนาะต้องไรในขนาดจำในปองว่าต้องได้ในบองว่าไรจําได้ในขนาดมือเตรียมได้เตรียมได้ก็แต่ว่ารัดความมาได้ได้ในขนาดจอไอไตไหมเอกไตตอเอาเต้าไ่มไม้โทรเต้าไตเต้าในขนาดไตเต้าในขนาดไตเต้า ก็เอาเกาไม้โทเก้าทออีทีเก้าทีเก้าทีเก้าทีเนี่ยบอกว่าเกาคำนั่นขนาดเนาะโตออีทีโตออีทีโตโอโตไม้ไม้โทโตตีโตในขนาะมาทางค่ะปอโอโปไม้ตรีโปนออานะโปนะโปโปโปนะเนี่ยบอกว่า มันป่วยมันป่วยปุ๋ยตีเลยว่าเพราะหนึ่งโคปิดโคปอดหนาละในบริเห้องโป๊ะในเนี่ยเนาะโป๊ะนะไหนบอกว่ามันคือเลิงอินในขนาดหนึ่งโคไวเคยคือใกล้หูใกล้ตาอินจะาไหนคะน่ะกรอกระปอเอาเปาไม่จัตวาเปากระเป๋าเตาเอาเตาไม่เอกเต่าป๋อเอือปื้อไม่จัตวาปื้อเต่าปื้อวางอันให้คาเต็มหุ่นทีป๋องคาเต็มอำนาจตที่ป๋องความหมายให้เขานะเข้าคา ฝึกลูเสียงมันออกเจื對對 anyway. ้งหือเลี๋ยวก็ไปก่อนค่ะเนาะโดเอเดเมจจตวาหรือดอาดาเมจจตวาดาเดอดาโดอาตาก็เอแกเมจเอกตาเกะโดเอเดเมจเอกแดทอเอเธอแดเธอจอเอเจอจอจอเอาเจ้าไม่โทรเจ้าเจอเจ้ามือเตรียมได้เตรียมไหมเจ้าในก็มือเขารัดกล้นในเจ้าในคันนี้เจอเจ้าบอกว่าทบสูทบ่พันสี่ก้อค่ะเนาะเจ้าในไทยเฮาดด เอหมายว่าเป็นกว้นต um ่างก็เพราะว่าเป็นกว้นอันเข้าไปกางคันเนี่ยเขาจะแก้หอว่าเจ้าหน่ยครับเนาะพอเอาเปาไม้เอกเป่าปออีปีไม้เอกปีเป่าปีจออีจีไม้โทจี้จออําจําไม้โทจำจี้จำทออําทํากอโอโกไม้โทโก้ทาโก้กอโอโกไม้จระวาโกกอไอแก้ไม้เอแก่โกแก่กอไอแก่บอไอใบไม้โทใบแก่ใบ แกเนบอกว่าสูบใบเนบอกว่าอ่สูบอ่ะนะสูบอายุจะในขนาดนาะกคอไอเกยม้จระวาเกย์คอไอเกย์ม้จระวาไกยเกย์กยต่ออาตาอออาอาไม้อออาอาไม้ทัอาตาอาจออาจาไม้จระวาอมจะไม้จระวาหลงจออาจาไม้เอกจะดออีดีจะดีคออีกีไม้เอกกีต่ออัวตัวกี่ตัวเนี่ยบอกว่าหลายตัวหลายตัว จออัวจัวไม้เอกจัวดออูดูจัวดูบออูบูไม้โทบูบออีบีไม้โทบีบูบีเนี่ยบอกวาบวบับบวบมับในขณะมันจึงเรียกบวบับสังวาทเช่นในขณะเขาต่อยเอาโมบวบับเช่นในปณิหองบูบีออีอีจออูจูไม้โทจู่อีจู่ตออูตูไม้โทตู่ยออายาตู่ยาบระวัตู่ยาตออาตาบอแอแเป้ไม้ตรีบอแอแเป้หออนั่นเป็นสระเอขนาดเนาะบอแอแเป้ไม้ตรี อ่ะผิดผิดเดียวอ่ะปอแอบแปะไม้ตรีแปะตาแปะไหนครับนาะตอแอบแตะบออาบาไม้เอกบาแตะบาไหนครับนแต่บาบาาน่เป็นโฮบาเองครับค้องนะดออาดาไม้เอกดาดออุดูดาดูละในแปลงว่าละดาในแปลงว่าละดูในแปลงว่าใจลั้นแปลงว่าห้าให้ดาดูในแปลงว่าใจรั้นใจให้ตอ อุตุ่ม่ตริตุต่ออาตะาม่ตริตะตุ่ตาไหนคะเนาะปออาปะไม่ตริปะปออาปาไม่จราวาปาปะปาปออาปาไม่โทรปาออุออู่ไม่ตริอุปาอุ่ไหนคะเนาะตอไอไตได้ตอไอไดไม่โทรได้ตอเอแดไม่เอกแดได้แดได้แต่ไหนคะเนาะกอไอไกไม่เอกไกกอ กอแอกอแอแกไม่ไอ่แกไก่แกนะคะเนาะเอาคาดในก็สังเกตว่าพี่น้องคขาเลี้ยเพี้ยนมากเงาต่อถึงตีในในในก็เสียงอ่าเสียงอะไรเป็นเลัยเตี่ยมเตลัยสูงในพี่น้องคขาเลยหู้ยาวในนั้นค่ะเนาะอันน้นด้ก็ขายังมาหรูอ่านในปันลืมในปันก๋วยหนังเก่านั้นค่ะเนาะตีมันขับป่นกว่าไก่ไก่ก็ไรค่ะเนาะก็บอกว่าดูเจอในในมือกวอนก็มันก็ไรอ่านมาพอยาวนั้นค่ะเนาะเอาคาดอย่าไปอย่าไปลืมก็ไรก็แชร์เลยสังเกตว่าใครเห็นตอนใหม่ในก็ หลัดว่าเคยเห็นตอนใหม่ในขณะเมือสงสงฆ์